วันนี้ มายกช่อฟ้าวัดช่องลม หลวงปู่บัวเกต เป็นประธาน อุโบสถวัดช่องลมนาเกลือ บุญ ยกช่อฟ้าอนุโมทนากับเพื่อนๆนะคะ กำลัง นางรำกำลังรำโปรย ข้าวตอกดอกไม้ อยู่ประรำพิธี อุโบสถเสร็จนะ กำลังจะยกช่อฟ้าบ่ายโมงเก้านาที อนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะ งานครั้งก่อนขาวดำ ตอนนี้ยกช่อฟ้าขึ้นสูงสุด บุญบารมีทุกคนค่ะ